Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะวันนี้อยู่กับแม่หมอพิมฟ้าแล้วก็แม่หมอพิมฟ้าคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะน้องรุ่งได้สละเรือไปเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันมีดวงของคนราศีธนูซึ่งเป็นราศีพิมพ์อะเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเช่นอาจจะมีเพื่อนใหม่มาทำงานด้วยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนาะส่วนน้องลุงที่เป็นตัวแทนชาวราศีมีนเนี่ยเขาก็จะมีดวงประมาณว่าเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานลาออกหรืออะไรสักอย่างคือหลังจากเราอัดดวงกันไปเสร็จแล้วเนี่ยพี่ตั้มคุณโปรดิวเซอร์ของเราก็เดินมาบอกว่าพิมพ์สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์จะต้องอัดคนเดียวแล้วนะพิมก็แบบอ้าวเพิ่งอ่านดวงไปเมื่อกี้เองอ้าวเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 1-7 มีนาคมเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีดาวย้าย2ดวงเนาะแต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีดาวย้ายเลยสักดวงนะคะมันเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่มัน continue จากสัปดาห์ก่อนแหละว่ามันขยับไปในทิศทางไหนมันจะโอเคไหมเนาะวันนี้เราก็จะมาคุยกันที่เป็นเรื่องราวต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะช่วงนี้หัวหมุนมากนะคะอิทธิพลจากดาวดวงอื่นที่ไม่ได้เป็นดาวที่มันย้ายๆในสัปดาห์ก่อนเนาะมีงานเข้ามามีเรื่องให้ต้องคิดตลอดเวลานะคะช่วงนี้จะแบบแอบบ้าแฟชั่นประมาณนึงแล้วก็เข้าวัดไปด้วยงงมากว่าอะไรกันแน่นะคะดู2อย่างเป็น2ขั้วที่มันไม่ค่อยแบบไปทางเดียวกันอาจจะมีความคิดที่แบบเรียนภาษาเช่นภาษาจีนหรือว่ามีลูกค้าชาวจีนหรือว่าอะไรที่มาแนวเกาหลีหรือว่าโซนนั้นสไตล์นั้นลุคแบบนั้นได้นะคะช่วงนี้นะคะสมมติว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยมีแนวโน้มว่างานที่เราทำเนี่ยมันจะสามารถทำที่บ้านได้และมีลูกค้ามาหาที่บ้านคู่ค้ามาหาที่บ้านได้หรือว่าสอนอะไรหรือว่าจัดเวิร์กช็อปอ่ะก็จะมีคนมาหาที่บ้านมาแบบมาถึงบ้านเลยนะมาร่วมงานกับเรานะคะแต่ถ้าทำงานประจำนะคะก็จะเหมือนกับมีคนมาเยี่ยมเยือนเนาะเข้ามาคุยงานในที่ทำงานเราก็ไปคุยกับเขาได้เราก็จะแบบถูกส่งไปเอาใจลูกค้าประมาณนึงในช่วงนี้นะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้ดีลกับลูกค้าแล้วก็กับผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่อนข้างเยอะค่ะแล้วมันระวังนิดนึงเนาะว่าจะมีคนมีเจ้าของแล้วหรือว่าใครก็ตามนะคะมาชอบราศีพิจิกได้จริงๆเนี่ยเดือนนี้ถ้าถามว่าใครมีดวงเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าโดยตรงนะคะจะมีทั้งหมด2ราศีด้วยกันก็คือชาวราศีพฤษภเนาะแล้วก็ราศีพิจิก เพราะว่า2ราศีเนี้ยพอเอามาวางกันอ่ะคือมันเป็นราศีที่เรียกว่าเป็นคู่กันอ่ะเหมือนอะไรที่เกิดกับพฤษภก็จะเกิดกับพิจิกประมาณ 50% ถึงบวกๆอะเนาะอะไรที่เกิดกับพิจิกเนี่ยในอีกมิตินึงอะก็เกิดกับพฤษภได้เหมือนกันนะคะเขาเป็นราศีที่เป็นคู่กันเนาะคนที่เข้ามาที่เอามาอยู่ในหมวดการงานเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องงานได้นะคะเช่นเป็นคนที่เข้ามาจากที่ทำงานหรือว่าเป็นลูกค้าค่ะส่วนการเงินนะคะมองว่าเอาไปลงตรงไหนอ่ะมันก็ยังอยู่ตรงนั้นมันยังไม่ขยับไปไหนมันยังทำอะไรไม่ได้นะคะสำหรับราศีพิจิกโดยเฉพาะเงินที่เอาไปลงเกี่ยวกับญาติเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ทำกับเพื่อนเป็น side project ที่ทำนะคะมันยังไม่ขยับไปมากกว่านี้คิดว่าคือมันเจริญเติบโตนะแต่ว่ามันจะเป็นไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปสมมุติว่าเราทำงานกับที่บ้านหรือเราทำงานกับเพื่อนใช่ไหมเหมือนกับว่าเราทำงานแล้วมันก็มีเงินงอกเงยที่นั่นแหละแต่เราไม่เคยที่จะเอาเงินออกมาใช้หรือได้ใช้เลยมันอาจจะเป็นลักษณะนั้นไปนะคะส่วนเรื่องเงินเนี่ยชาวราศีพิจิกมองว่าเหมือนได้ขยับได้ใช้ได้เอามาทำอะไรอ่ะอาจจะต้องรอไปอีกสักพักนึงนะคะประมาณวันที่9มีนาคมเป็นต้นไปนู่นแหละถึงจะมีโอกาสที่จะแบบได้เงินมาใช้สักทีนึงเอาเงินมาหมุนหรือว่ามีความคิดว่าหยิบตรงนั้นมาใช้สักนิดนึงคือถ้าอยากหาหยิบจากตรงไหนนะคะรอหลังวันที่9ก็น่าจะมีที่ที่ให้หยิบมาใช้แหละไม่ต้องกังวลหรือรู้สึกว่าทำตัวแบบนิ่งๆขนาดนี้นะคะส่วนความรักนะคะคนโสดค่ะก็เสน่ห์แรงสุดๆอย่างที่บอกไปแต่ว่าให้ระวังให้ดีว่าคนที่เข้ามาเนี่ยให้ระวังให้ดีเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันแปลได้หลายแบบเนาะแปลว่าเป็นคนมียศมีตำแหน่งได้ยศตำแหน่งที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบยศในราชการก็ได้นะแต่ว่าสมมุติว่าเขาทำงานอยู่แล้วก็คือเขาโดดเด่นในแวดวงนั้นหรือว่าที่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะอีกอย่างนึงก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วได้มันคือมันแปลได้2อย่างเนาะฝากด้วยอันนี้คือน่ากลัวจริงๆนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยเหมือนแฟนให้ความสนใจกับอย่างนึงเรื่องเกี่ยวกับงานใหม่ๆที่เขาเพิ่งเริ่มแบบมีโปรเจกต์ที่อยากทำแล้วก็มุ่งไปตรงนั้นในขณะที่เราเนี่ยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในช่วงนี้มันทำให้ เขาก็ไม่ค่อยสนใจเราขนาดนั้นในขณะที่ตัวเราอ่ะก็แบบอยากได้รับความสนใจประมาณนึงแล้วเราถูกสนใจจากคนอื่นน่ะเพราะฉะนั้นระวังใจให้ดีนะคะสำหรับคนพิจิกอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ